นี่นะคะสวนผักข้างล่างของมาม่า เดี๋ยวออกไปเก็บผักที่สวนด้วยกันนะคะ ไปดูซิว่ายังเหลืออะไรบ้าง ตอนนี้มันอากาศเย็นๆแล้วค่ะ ก็จะต้องมาเก็บใบเตยนะคะ ยกกระถางใบเตยเข้าบ้าน นี่นะคะสวนมาม่าตอนนี้ก็ยังมีอัญชัน มีถั่วพู ฝั่งนี้ก็ยังมีบวบเหลี่ยมนะคะ พริก แล้วก็ตำลึงก็ยังได้เก็บอยู่ค่ะ พริกนะคะ ตอนนี้มันหนาวแล้วแหละ เย็นเลยค่ะตอนกลางคืน ไม่รู้ว่ามันจะทันเป็นสีแดงให้ไหม ตอนนี้มันยังเขียวมากๆดอกอัญชันก็ยังออกมาเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าดอก แต่ว่าดอกก็เริ่มจะเล็กลงแล้วค่ะ ต้นใบก็เริ่มจะเป็นสีเหลืองแล้ว แต่ยังมีออกมาเรื่อยๆให้ได้เก็บทุกวันเลยค่ะ นี่จ้าบวบเหลี่ยม เก็บได้แล้วจ้าลูกใหญ่แล้ว เดี๋ยวไปเอากรรไกรมาตัดก้าน ลูกเล็กๆก็ยังมีอยู่อีก แล้วก็มีอยู่ข้างในโน้นอีกนะ วันนี้จะเก็บได้สองสามลูกเลยค่ะ บวบเหลี่ยม ตัดให้ขาดเลย ชับชับชับไอชะได้แล้วจ้าบวบเหลี่ยมหนึ่งลูก เดี๋ยวเข้าไปเก็บข้างในอีกนะคะ ข้างในมีอีก เดี๋ยวมาม่าจะพามุดเข้าไปนะ <laughs> ความรกของสวนนะคะ เดี๋ยวอีกสักพักก็จะได้เวลาเก็บแล้วล่ะค่ะ หนาวแล้ว อยู่ตรงไหนนะ เมื่อวานเห็นแวบๆ เหมือนอยู่แถวนี้นี่ไงเจอแล
อืม ทุกคน
้วเห็นไหมคะ นี่ไง เจอแล้ว นี่นี่นี่ เดี๋ยวเราตัดกัน นี่ค่ะลูกที่สอง เดี๋ยวตัดไปใส่ตู้เย็นไว้ โอ้ยเชกรรไกรก็ โอ้ยตกอ้า ทุกคน มันหัก ตกลงมาอายขอโทษนะ ไม่ได้ตั้งใจ นึกว่ามันจะไม่ตกลงมา แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็เอาผัดเลยละกัน ตอนเย็นเนาะ แล้วงานใหญ่สุดนี่ก็คือจะต้อง ยกใบเตยเข้าบ้านนะคะ จะบอกว่าต้นใหญ่มาก เดี๋ยวมายกใบเตยเข้าบ้านกันค่ะ หนาวแล้วพาน้องเข้าบ้านดีกว่า แล้วก็มี ถั่วนะคะหลงเหลืออยู่ สองสามฝักเดี๋ยวเก็บไปใส่ส้มตำ แต่ที่จริงยังมีอยู่ในตู้เย็น เยอะอยู่เลยค่ะ มาม่าว่าจะหั่น แล้วก็แช่ฟรีซไว้ผัดตอนหน้าหนาว เก็บผักเสร็จก็มาเก็บผ้าต่อนะคะ มีเวลาเหลืออีกหนึ่งชั่วโมง ก็ต้องไปรับโนจังแล้วค่ะ